คุณคิดว่าความลับของครอบครัวจะเก็บซ่อนได้ตลอดไปหรือไม่ สองพี่น้องที่เติบโตมากับความยากจน แต่แล้วในวันหนึ่งพ่อที่หายตัวไปแปดปีปรากฏตัวพร้อมน้ำตา และความจริงที่เขานำมาพร้อม จะทำให้ทุกสิ่งที่พวกเขารู้จักสั่นสะเทือน คุณพร้อมที่จะรู้ความลับนั้นหรือยัง สองพี่น้องเดินลัดทุ่งหญ้าแห้งจนฝุ่นฟุ้งขึ้นตามลม ลมหอบกลิ่นดินเก่าเข้าจมูก ท้องฟ้าเทาหม่นเหมือนซ่อนบางอย่างไว้ บ้านไม้ผุพังยืนเงียบอยู่กลางลานดิน เสียงประตูที่สั่นตามแรงลมดังแผ่ว พวกเขามองกันเงียบๆ หัวใจหนักเหมือนหินก้อนใหญ่ แปดปีผ่านไปอย่างเชื่องช้า รอยแผลบนฝ่ามือยังคงหยาบกร้าน แสงแดดแรงจัดสะท้อนหลังคาสังกะสี ความร้อนแผดเผาจนผิวร้อนจี๊ด แต่ทั้งสองยังคงทำงานที่รับมาอย่างไม่ปริปาก บ่ายวันหนึ่ง เสียงเครื่องยนต์หรูหยุดลงหน้าบ้าน เสียงประตูรถปิดดังชัดเจนจนทุ่งหญ้ารอบด้านเหมือนเงียบลงทันที กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยมาตามลม ขัดกับกลิ่นดินแห้งของสถานที่อย่างรุนแรง ชายสูงวัยก้าวลงจากรถอย่างเชื่องช้า รองเท้าหนังแวววาววางลงบนพื้นดินที่แตกระแหง เขามองไปรอบบ้านด้วยสายตาสั่นไหว มือที่เคยมั่นคงกลับสั่นเล็กน้อย สองพี่น้องชะงัก หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงแรงสั่นในอก ความเงียบเหมือนหนาขึ้นจนได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกัน ชายคนนั้นยกมือขึ้น ดวงตาแดงก่ำ แสงแดดสะท้อนหยดน้ำที่ไหลลงข้างแก้ม เขาเอ่ยชื่อของทั้งสองเบาๆ เสียงสั่นเหมือนกลัวว่าหากพูดดังเกินไป ความจริงตรงหน้าจะหายไป สองพี่น้องไม่ขยับ ลมหายใจติดขัด อากาศรอบตัวเหมือนหนักขึ้นจนรู้สึกแน่นหน้าอก เสียงหัวใจของตัวเองดังชัดเจน ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้อีกหนึ่งก้าว ภาพความหรูหราบนตัวเขายิ่งขัดกับบ้านเก่าๆที่กำลังล้อมทุกคนไว้ เขาหยุดตรงหน้าพวกเขา ยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาช้าๆ แววตาของเขาเหมือนเต็มไปด้วยบางสิ่งที่รอระเบิดออกมา ราวกับความจริงที่ถูกซ่อนมานานกำลังค่อยๆดันตัวขึ้นจากใต้ดินเย็นเยียบ และในเสี้ยววินาทีที่สายตาทั้งสามสบกัน ความรู้สึกบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้กำลังแผ่ซ่านทั่วร่างของสองพี่น้อง เขาอ้าปาก จะพูดสิ่งที่ทั้งสองไม่เคยคาดคิดมาก่อน แต่เสียงลมที่แรงขึ้นทันที ทำเอาฝุ่นปลิวเข้าตา สายตาของพวกเขาพร่ามัว และภาพของชายคนนั้นเริ่มสั่นไหวตรงหน้า สองพี่น้องยกมือขึ้นปัดฝุ่นออกจากดวงตา เปลือกตาร้อนเผา น้ำตาเล็กๆไหลเพราะความระคายเคือง แต่ในอกกลับร้อนวาบด้วยความรู้สึกที่ซ่อนลึกกว่านั้น เมื่อสายตาชัดขึ้น ชายคนนั้นยังยืนอยู่ตรงหน้า ใกล้กว่าที่พวกเขาคิด ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดปะปนเสียใจ เหมือนคนที่ถูกบางอย่างตามหลอกหลอนมานานปี เขาสูดลมหายใจลึก เสียงสั่นจนแทบฟังไม่ได้คำ แต่คำที่หลุดออกมา กลับกรีดลงกลางหัวใจทั้งสองอย่างเฉียบคม เขาพูดว่า เขาเป็นพ่อของพวกเขา ลมร้อนรอบตัวพลิกกลับกลายเป็นหนาววาบ ราวกับอากาศทั้งหมดหายไปในทันที สองพี่น้องยืนนิ่ง ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้ สมองหมุนวนอย่างหนักจนรู้สึกเจ็บข้างขมับ แววตาของชายคนนั้นยังคงแดงก่ำ เหมือนคนที่อั้นน้ำตามานาน เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว เงาของเขาทาบลงบนพื้นแตกแห้ง ทาบลงบนเท้าของเด็กทั้งสอง เหมือนสัญลักษณ์ของความจริงที่กำลังทิ่มแทงพวกเขา เขาเอ่ยช้าๆ ว่าเขาตามหาพวกเขามานาน ว่าเขาเคยกลับมาหา แต่กลับพบเพียงบ้านที่ว่างเปล่า มีเพียงคำบอกเล่าที่กระจัดกระจาย ว่าเด็กสองคนหายไปในค่ำคืนหนึ่ง สองพี่น้องหายใจไม่ทั่วท้อง ราวกับอากาศในอกติดขัด พวกเขาจ้องหน้าเขา ดวงตาสั่นไหวด้วยความมึนงงและหวาดกลัว เพราะคำว่าพ่อ เป็นคำที่ทั้งคู่ลบออกจากชีวิตไปนานแล้ว จนแทบจำไม่ได้ว่ามันควรให้น้ำหนักอย่างไร ชายคนนั้นยกมือขึ้น เหมือนจะสัมผัสไหล่ของพวกเขา แต่หยุดกลางอากาศ ปลายนิ้วสั่น ราวกับกลัวว่าหากแตะลงไป ความเกลียดชังที่เขากลัวที่สุดจะระเบิดขึ้น เสียงหอบหายใจของเขาหนักขึ้น ใบหน้าชื้นไปด้วยน้ำตา เขาสารภาพว่า เขาเคยทำพลาดครั้งใหญ่ พลาดจนทำให้พวกเขาต้องเติบโตในความยากจน พลาดจนเกือบสายเกินไปที่จะกลับมา สองพี่น้องยังยืนนิ่ง ความคิดวนซ้ำไปมา ภาพความลำบากที่ผ่านมาหลายปีกำลังไหลย้อนเข้ามาในหัว เสียงท้องร้องในคืนหนาว เสียงฝนรั่วลงหลังคา แผลบนฝ่ามือที่ทั้งคู่สร้างขึ้นจากการทำงานหนัก ทั้งหมดกองซ้อนกันจนใจรู้สึกหนักเหมือนถูกกดด้วยก้อนหิน แต่ก่อนที่พวกเขาจะพูดอะไรออกมา เสียงรองเท้าหนังของชายคนนั้นถอยหลังหนึ่งก้าว เบาแต่ชัดเจนพอให้หัวใจทั้งสองกระตุกกูบ เขาเอ่ยด้วยเสียงแผ่ว ว่าเขามีบางอย่างต้องบอก บางอย่างที่เขาปิดไว้ มานานเกินกว่าจะอภัยให้ตัวเองได้ และในวินาทีนั้น สายตาของเขาเปลี่ยนไป เปลี่ยนเป็นสายตาที่ไม่ใช่เพียงความเสียใจ แต่เป็นความกลัวลึกๆ เหมือนเขารู้ว่า สิ่งที่กำลังจะพูดออกมา จะเปลี่ยนชีวิตของเด็กทั้งสอง อย่างไม่อาจย้อนกลับได้ ชายคนนั้นกลืนน้ำลายลงคอ เสียงแห้งจนเหมือนกระดาษขยี้ ลมพัดเอื่อยผ่านทุ่งหญ้ารอบบ้าน ทำให้เงาของทั้งสามสั่นไหวเหมือนจะหายลับไป เขาขยับริมฝีปาก แต่เสียงแรกที่หลุดออกมา เป็นเพียงลมหายใจสั่น เหมือนคนที่กำลังบังคับหัวใจไม่ให้แตกออกตรงนั้น สองพี่น้องมองเขาอย่างระแวง ความเงียบระหว่างพวกเขาหนาแน่นจนรับรู้ถึงแรงกดดัน หัวใจของทั้งคู่เต้นหนักขึ้นทีละจังหวะ เหมือนจะผลักซี่โครงออกจากร่าง ชายคนนั้นยกมือกุมอก เหมือนกำลังห้ามอะไรบางอย่างที่กำลังไหลออกมา แววตาเขาไหวแรง พร้อมกับเสียงที่เปล่งออกมาช้าๆ เหมือนคนจำใจต้องเปิดบาดแผลที่ปกปิดไว้ เขาบอกว่า แปดปีก่อน เขาไม่ได้จากไปเพราะความจำเป็น เขาไม่ได้หายไปเพราะโชคชะตา แต่มีคนหนึ่งทำให้เขาต้องหายไป และเขาไม่เคยขัดขืนได้ สองพี่น้องชะงัก อากาศรอบตัวเย็นลงจนขนลุกทั่วหลัง คำว่ามีคนบังคับ เหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางความทรงจำที่เลือนลางของพวกเขา ชายคนนั้นมองพวกเขาตรงๆ ลมหายใจสั้น ริมฝีปากซีดลงเรื่อยๆ เขาเผยว่า ผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่เด็กทั้งสองรู้จักดี เป็นคนที่ผลักเขาออกจากชีวิต และเป็นคนที่ปิดบังทุกอย่างไว้ สองพี่น้องเผลอก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นแรงราวกับกลองรัว ชื่อผู้หญิงคนนั้นผุดขึ้นในหัวทันที คนที่เลี้ยงพวกเขา คนที่สอนให้ระวังโลก คนที่เตือนว่าอย่าเชื่อใครง่ายๆ คนที่พวกเขาเรียกว่าแม่ ลมหอบแรงพัดผ่าน ใบไม้แห้งปลิวตีขา แต่ทั้งคู่ไม่ขยับ เหมือนร่างกายหยุดทำงานไปชั่วขณะ ชายคนนั้นเอ่ยต่อ เสียงสั่นจนแทบขาดเป็นช่วงๆ เขาบอกว่า เขาเคยกลับมา กลางคืนหนึ่งที่ฝนตก เขายืนหน้าบ้านหลังนี้ ประตูแง้ม ได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นพูดกับใครบางคน เขาเล่าช้าๆ ว่าได้ยินชื่อของเด็กทั้งสอง ได้ยินว่าเขาจะไม่กลับมาอีก ได้ยินว่าเด็กสองคนจะถูกเลี้ยงให้เกลียดเขา เพื่อไม่ให้เขามีสิทธิ์กับพวกเขาอีก สองพี่น้องจ้องเขา ตาเบิกกว้าง ร่างกายชา เหมือนเลือดหยุดไหลทั้งตัว ชายคนนั้นยกมือขึ้นเช็ดใบหน้า น้ำตาหยดลงบนพื้นดินแห้ง ซึมเข้าไปอย่างรวดเร็ว เหมือนดินกำลังกระหายความจริงที่เพิ่งถูกปล่อยออกมา เขาบอกว่า เขาหนีเพราะถูกขู่ ถูกตาม ถูกทำให้เชื่อว่า ถ้าเขากลับมา เด็กทั้งสองจะเป็นฝ่ายเจ็บปวด สองพี่น้องเริ่มสั่น รู้สึกได้ถึงเหงื่อเย็นบนหลังมือ เสียงลมในหูดังเหมือนเสียงทะเลซัด ความจริงที่พวกเขาคิดมาตลอด กำลังพังทลายทีละชั้น ชายคนนั้นสูดลมหายใจลึก และพูดประโยคที่ทำให้หัวใจทั้งสองแทบหยุดเต้น เขาบอกว่า มีสิ่งหนึ่งที่เขาต้องสารภาพ สิ่งที่แม่ของเด็กทั้งสองซ่อน และเก็บเป็นความลับมาตลอดชีวิต เขาบอกว่า เด็กสองคน ไม่ใช่พี่น้องกัน และคำที่เขาจะพูดต่อจากนี้ คือเหตุผลทั้งหมด ว่าทำไมความจริงถึงถูกฝังไว้ลึกขนาดนั้น ชายคนนั้นหลับตาแน่น เหมือนต้องเรียกแรงทั้งหมดในตัว เพื่อพูดความจริงที่ติดค้างอยู่ในอกมานานแปดปี สองพี่น้องอในตอนนี้ สองคนที่ไม่แน่ใจแล้วว่าควรเรียกตัวเองว่าอะไร ยืนเงียบจนได้ยินเสียงเลือดไหลดังในหู อากาศรอบตัวเหมือนถูกดูดออก ท้องฟ้าเริ่มหม่นราวกับกำลังฟังเรื่องราวไปด้วย ชายคนนั้นเปิดเปลือกตาช้าๆ แววตาเต็มไปด้วยความรู้สึกหลายอย่างปะปน เจ็บ กลัว และผิด เขาบอกว่า เขาคือพ่อของคนหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่ทั้งสอง และเหตุผลที่เขาหายไป เกี่ยวพันกับความจริงนี้โดยตรง สองคนตรงหน้าเขาชะงัก ความสับสนถาโถมเข้ามาจนลมหายใจสะดุด พวกเขารู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าเอียง ร่างจะล้มแต่ยังฝืนยืนไว้ ชายคนนั้นชี้ไปที่คนพี่ มือสั่นแรง ปลายนิ้วเย็นจนมองเห็นได้ เขาบอกว่า คนพี่คือเลือดเนื้อของเขา ลูกแท้ๆ ลูกที่เขาเฝ้ารอจะได้อุ้มอีกครั้ง ลูกที่เขาตามหามาตลอดหลายปี แม้ไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรในทุกช่วงวัย เสียงลมหายใจของคนน้องสะดุด อกแน่นเหมือนมีมือบีบกดไว้ ความรู้สึกบางอย่างเต้นแรงในตัว ทั้งเจ็บ ทั้งอุ่น ทั้งงงงัน แต่ความเจ็บจะยิ่งกว่านั้น เมื่อชายคนนั้นหันไปมองคนน้องด้วยสายตาอีกแบบ สายตาหนักด้วยความกังวล ลึกด้วยความรู้สึกผิดที่ฝังราก เขาบอกว่า คนน้องไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาแม้เสี้ยวเลือด คนน้องเป็นลูกของชายอีกคน ชายที่แม่ของพวกเขาไม่เคยเอ่ยชื่อ ชายที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ชายที่อาจยังมีชีวิต หรืออาจไม่มีแล้ว สองคนหายใจช้าลง ช้าจนเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ท้องฟ้ามืดลงโดยไม่รู้เวลา ลมพัดแรงขึ้นเหมือนเป็นสัญญาณบางอย่าง ชายคนนั้นพูดต่อ เสียงสั่นจนแทบไม่เป็นคำ ว่าแม่ของทั้งสอง เคยสัญญาจะบอกความจริงในวันหนึ่ง แต่สุดท้ายกลับเลือกปิดบังทุกอย่าง เพราะกลัวว่าลูกทั้งสองจะถูกแยกจากกัน กลัวว่าความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาจะพังลง เขาบอกว่า แม่ของพวกเขาเลือกจะโกหก เพื่อให้ทั้งคู่เป็นครอบครัวเดียวกัน แม้เลือดเนื้อจะไม่นำพา แต่หัวใจก็ยังผูกกันแน่นกว่าใครทั้งสิ้น สองคนยืนเงียบ ความจริงเริ่มทับลงบนบ่า หนักจนไหล่รู้สึกสั่น แต่ชายคนนั้นยังไม่จบ เขาเล่าว่า การที่เขาหายไป ไม่ใช่เพียงเพราะถูกขู่ แต่เพราะคนที่ขู่ รู้ความจริงอีกชั้น ความจริงที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน จนกระทั่งเมื่อไม่นานนี้ ชายคนนั้นสูดลมหายใจ เสียงแตกพร่า และพูดสิ่งที่ทำให้ทั้งสองใจหยุดเต้นชั่วขณะ เขาบอกว่า คนที่ขู่เขา ไม่ใช่แค่แม่ของเด็กทั้งสอง แต่มีใครอีกคนอยู่เบื้องหลัง คนที่ตามดูบ้านหลังนี้มาตลอดหลายปี คนที่รู้ว่าพวกเขาเป็นใคร และต้องการให้ความจริงนี้ถูกปิดตาย ชายคนนั้นก้มหน้า นิ้วมือกำแน่นจนข้อนิ้วซีด เขาบอกว่า ตอนนี้ คนคนนั้นกลับมาแล้ว และเขากลัวว่า เด็กทั้งสองกำลังตกอยู่ในอันตรายมากกว่าที่เคยรู้ สายลมพัดแรงอีกครั้ง ฝุ่นปลิวเข้าตา ทำให้ภาพตรงหน้าพร่า สองคนสบตากัน รู้สึกถึงบางอย่างที่คืบคลานเข้ามา หนาวเย็น ไม่ใช่จากลม แต่จากความจริงที่กำลังก่อตัวขึ้นทีละชั้น ความจริงที่กำลังบอกว่า สิ่งที่พวกเขาเชื่อมาตลอดชีวิต อาจไม่ใช่ของพวกเขาเลยแม้แต่น้อย และยังมีอีกบางอย่าง บางอย่างที่ชายคนนั้นยังไม่กล้าพูด บางอย่างที่เขาบอกว่า จะเปลี่ยนทุกอย่าง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ชายคนนั้นนิ่งไปชั่วขณะ ดวงตาเขาลึกเหมือนบาดาล ร่างกายสั่นเบาๆ เหมือนทุกคำที่จะพูดออกมาต้องใช้แรงทั้งชีวิต สองพี่น้องยืนนิ่ง หายใจติดขัด รู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนเวลาหยุดหมุน และหัวใจทั้งคู่ถูกตรึงไว้ เขาสูดลมหายใจยาว เสียงสั่นดังราวคลื่นทะเลซัดโขดหิน แล้วพูดคำต่อไป คำที่ทั้งคู่ไม่เคยคิดว่าจะได้ยิน เขาบอกว่า เด็กทั้งสองไม่ใช่เพียงลูกของเขาหรือของคนอื่น แต่มีพันธะบางอย่าง บางอย่างที่เชื่อมพวกเขาเข้ากับอดีตที่ซ่อนเร้น อดีตที่แม่ของพวกเขาพยายามปิดบังมาตลอด สายตาของชายคนนั้นพร่ามัว น้ำตาร่วงลงบนพื้นดินแห้ง เหมือนดินซับเอาความเจ็บปวดทั้งหมด เขาเล่าต่อว่า เมื่อแปดปีก่อน แม่ของพวกเขาได้พบความลับที่อาจทำลายครอบครัวทั้งสองฝ่าย และตัดสินใจปกป้องพวกเขาโดยการเก็บความจริงไว้ สองพี่น้องเริ่มรู้สึกถึงความหน่วงในอก เหมือนทุกเรื่องราวที่ผ่านมา ทุกความยากจน ทุกความลำบาก ไม่ได้เป็นเพียงความบังเอิญ ชายคนนั้นพูดด้วยเสียงต่ำ ว่าเขาเพิ่งพบหลักฐานบางอย่าง หลักฐานที่บอกว่า คนที่ทำให้เขาต้องหายไป ยังคงอยู่ และอาจยังคงคุกคามพวกเขา คนน้องเริ่มรู้สึกวิงเวียน ราวกับโลกหมุนช้าลง หัวใจเต้นแรงจนแทบแตก เพราะรู้สึกได้ถึงความจริงอีกชั้น ความจริงที่กำลังรอการเปิดเผย และอาจเปลี่ยนชีวิตทั้งสองไปตลอดกาล ชายคนนั้นก้าวเข้าใกล้อีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความหวังและความกลัว เขาเอ่ยว่า เขาพร้อมจะพาเด็กทั้งสองหนีออกจากอันตราย แต่เขาไม่สามารถทำเพียงลำพัง สองพี่น้องสบตากัน รู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างที่ผูกพวกเขาเข้าด้วยกัน ทั้งความกลัว ทั้งความเจ็บปวด ทั้งความรักที่ไม่เคยเข้าใจ ชายคนนั้นก้มตัว แล้วหยิบซองเอกสารเก่าออกจากกระเป๋า ซองหนานั้นเต็มไปด้วยฝุ่น และตราประทับที่เกือบลบเลือน เขาวางซองลงตรงหน้าพวกเขา แล้วพูดเสียงแผ่ว ว่าในซองนี้มีความจริงทั้งหมด ความจริงเกี่ยวกับพวกเขา เกี่ยวกับแม่ เกี่ยวกับผู้ชายอีกคน และเกี่ยวกับเขาเอง สองพี่น้องมองซอง มือสั่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก ทั้งสองรู้ว่า เมื่อเปิดซองนี้ ชีวิตพวกเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชายคนนั้นหายใจลึก น้ำตาไหลลงแก้ม และพูดคำสุดท้ายก่อนที่จะเงียบ ว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับพวกเขา สองพี่น้องยืนนิ่ง สายตาจับจ้องซองเอกสาร ความกลัว ความสงสัย ความตื่นเต้น ผสมกันจนแทบขาดใจ พวกเขารู้ว่า ไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไร เรื่องราวของครอบครัวนี้กำลังจะเปิดเผยทุกความลับที่ซ่อนมาแปดปี และทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นอีกครั้ง มาจากทางเข้าบ้าน แต่ครั้งนี้เสียงไม่เหมือนเดิม หนักแน่น เต็มไปด้วยเจตนา เหมือนใครบางคนกำลังเข้ามา และไม่ใช่ผู้มาเยือนธรรมดา ลมพัดแรงจนฝุ่นปลิวเต็มตา สองพี่น้องรู้สึกถึงความอันตรายที่ใกล้เข้ามา หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุ และในเสี้ยววินาที พวกเขารู้ว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ อาจทำให้พวกเขาเสียทุกอย่างที่เคยมี หรืออาจเปลี่ยนชีวิตทั้งสองไปตลอดกาล เสียงเครื่องยนต์ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ สะท้อนก้องในทุ่งหญ้าแห้ง ฝุ่นลอยว่อนเต็มตา สองพี่น้องยกมือขึ้นป้องหน้า หัวใจเต้นรัวเหมือนจะกระเด็นออกมา ชายคนนั้นก้าวถอยหลังเล็กน้อย มือยังคงวางบนซองเอกสาร แววตาเต็มไปด้วยความกังวลและสั่นไหว เขาพูดด้วยเสียงแผ่ว ว่าพวกเขาไม่ได้มาคนเดียว เสียงเครื่องยนต์หยุดลงหน้าบ้าน ประตูรถเปิดดังกรอบ แต่ครั้งนี้เสียงรองเท้าบนพื้นดินหนักแน่น มีพลัง มีเจตนา เหมือนผู้มาเยือนไม่ได้มาเพื่อทักทาย จากเงามืดปรากฏชายรูปร่างสูงใหญ่ ใส่ชุดดำสนิท ใบหน้าครึ่งหนึ่งถูกเงาบัง แต่แววตาเย็นเฉียบ มองมาที่สองพี่น้องราวกับอ่านใจ สองพี่น้องถอยหลัง แรงดึงบางอย่างเหมือนพาพวกเขาเข้าไปใกล้ชายคนนั้น หัวใจเต้นรัวจนแทบลืมหายใจ ฝ่ามือชื้นด้วยเหงื่อ ความกลัวเริ่มแผ่ซ่านจากหัวไหล่ลงสู่ขา ชายคนนั้นพ่อของเด็กทั้งสอง ยืนข้างซองเอกสาร มือสั่น แต่สายตาแน่วแน่ เขาก้าวขึ้นมา กีดขวางระหว่างเด็กทั้งสองกับชายชุดดำ ชายชุดดำยืนเฉย เสียงลมหายใจหนัก แววตาไม่กระพริบ เหมือนประเมินสถานการณ์ทั้งหมด ราวกับโลกทั้งใบรอบบ้านหยุดหมุน ชายพ่อเอ่ยช้าๆ เสียงแผ่วแต่เต็มไปด้วยพลัง ว่าถอยไปอย่ามาใกล้พวกเขา ชายชุดดำหัวเราะเบา เสียงแหบพร่า ราวกับความมืดกำลังพูด ว่าพวกเขาเป็นของฉัน ไม่ใช่ของคุณ สองพี่น้องตื่นกลัวจนขยับไม่ได้ ดวงตากว้าง หัวใจเต้นแรงเหมือนกำลังถูกฉีกออก พวกเขารู้สึกถึงแรงกดดัน ที่มากกว่าแค่คำพูด เหมือนโลกทั้งโลกถูกบีบอัดรอบตัว ชายพ่อย่อตัวลง กอดซองเอกสารแน่น และพูดกับสองพี่น้องด้วยเสียงที่แทบขาด ว่าทุกความจริงอยู่ในนี้ มันจะช่วยพวกเธอเอง คนน้องลังเล มือเกือบเอื้อมไปหยิบซอง แต่ชายชุดดำก้าวเข้ามา เพียงก้าวเดียว ก็เหมือนโลกสั่นสะเทือน สองพี่น้องตกใจ ฝ่ามือชื้น ร่างกายแข็งทื่อ สายตาจับจ้องซองเอกสาร ทั้งความหวัง ทั้งความกลัว รวมกันจนใจแทบแตก ชายพ่อยืนตรง สายตาเขาเผชิญหน้าชายชุดดำ อากาศร้อนราวกับถูกไฟเผา ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยแรงกดดัน ชายชุดดำก้าวเข้ามาอีก น้ำหนักฝ่าเท้าเหมือนกดดินให้จม และพูดเสียงต่ำ ฉันรู้ทุกอย่าง และฉันจะไม่ยอมให้ใครขวางฉัน ทันใดนั้น สายลมพัดแรงจนฝุ่นฟุ้งทั่วทุ่ง ประตูบ้านไม้ผุพังสั่นแรง สองพี่น้องรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบจะพังทลายลงรอบตัว ทุกเสียงรอบตัวดังชัดเจน เสียงฝีเท้า เสียงลม เสียงหัวใจที่เต้นรัว ทุกสิ่งรวมกันเป็นความตึงเครียดที่แทบอัดจนหายใจไม่ออก ชายพ่อกระชับซองเอกสาร ก้าวออกไปขวางระหว่างชายชุดดำกับสองพี่น้อง สายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความกล้าหาญ ฉันสัญญา จะปกป้องพวกเขาไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไร ชายชุดดำยิ้มมุมปาก เย็นชาจนขนลุก แล้วเอ่ยคำเดียว งั้นก็เตรียมตัวเถอะ สองพี่น้องยืนนิ่ง ลมหายใจติดขัด รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนจากอนาคตที่กำลังเข้ามา พวกเขาเข้าใจทันทีว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ไม่ใช่เพียงการเปิดเผยความจริงของครอบครัว แต่เป็นการต่อสู้เพื่อชีวิต ฝุ่นปลิวฟุ้ง ลมพัดแรง เสียงหัวใจเต้นดังก้อง และความมืดเริ่มคลืบคลานเข้ามารอบตัว เหมือนทุกความลับที่ซ่อนมาแปดปี กำลังพุ่งตรงมาหาพวกเขาในเวลาเดียวกัน เสียงลมเริ่มสงบลง ฝุ่นจางลงจนมองเห็นทุ่งหญ้าและบ้านไม้เก่าอีกครั้ง ชายชุดดำหยุดยืนห่างออกไปเล็กน้อย สายตาเย็นเฉียบค่อยๆนุ่มลง เหมือนรับรู้ว่าไม่มีทางเอาชนะด้วยความรุนแรงตรงนี้ ชายพ่อยืนตรง มือยังคงกำซองเอกสารแน่น แต่สายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ เขาก้าวเข้ามาหาสองพี่น้อง โอบพวกเขาไว้ ให้ความอบอุ่นและความมั่นคง สองพี่น้องเริ่มคลายความกลัว ลมหายใจกลับมาเป็นปกติ ความหน่วงในอกค่อยๆลดลง ซองเอกสารยังอยู่ในมือพ่อ พร้อมเผยความจริงทั้งหมดที่เคยซ่อนเร้น ชายชุดดำถอนหายใจ ยกมือขึ้นช้าๆ แล้วพูดเสียงเบา ฉันอาจประเมินผิด สองพี่น้องมองเขา แต่ไม่มีความกลัวอีกต่อไป เพราะพวกเขารู้แล้วว่า แม้ความจริงจะเจ็บปวด แต่ความรักและความผูกพันก็เข้มแข็งกว่าความลับใดๆ ชายพ่อเปิดซองเอกสาร ค่อยๆเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้สองพี่น้องฟัง ตั้งแต่ความจริงเกี่ยวกับครอบครัว การปกปิดความลับ ไปจนถึงอดีตของผู้คนที่เกี่ยวข้อง แต่ทุกเรื่องถูกเล่าอย่างช้าๆ ใจเย็น ไม่ใช่เพื่อความตื่นตระหนก แต่เพื่อให้พวกเขาเข้าใจและยอมรับ สองพี่น้องนั่งฟัง น้ำตาไหลทั้งสอง แต่เป็นน้ำตาที่ปลดปล่อยความเจ็บปวด ความสับสน และความคิดถึงที่กักเก็บมานาน เมื่อเรื่องราวทั้งหมดเปิดเผย พวกเขายืนขึ้นพร้อมกัน หัวใจอุ่นขึ้น แม้รู้ว่าชีวิตข้างหน้าจะไม่ง่าย แต่พวกเขารู้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาจะไม่ต้องเผชิญมันคนเดียวอีกต่อไป ชายชุดดำค่อยๆถอยออกไป สายตาของเขาเปลี่ยนจากความเย็นชากลายเป็นความสงบ ลมหายใจของเขาเบาลง และในที่สุด เขาก็เดินห่างออกไป ปล่อยให้บ้านไม้เก่า และทุ่งหญ้าแห้ง กลับคืนสู่ความสงบ แปดปีแห่งความเจ็บปวดและความลำบาก ได้จบลงด้วยความเข้าใจ ความรัก และการเริ่มต้นใหม่ สองพี่น้องโอบกอดกัน มองไปที่พ่อผู้ยืนข้างๆ ทั้งสามยิ้ม แม้โลกจะยังเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่หัวใจของพวกเขา ไม่เคยเข้มแข็งและพร้อมสู้ไปด้วยกันมากเท่านี้อีกแล้ว ท้องฟ้าเริ่มสว่าง แสงแดดอ่อนๆส่องลงบนทุ่งหญ้า และบ้านไม้เก่า เหมือนบอกว่าทุกสิ่งมีทางเริ่มต้นใหม่เสมอ สำหรับใครก็ตามที่กล้าจะเผชิญความจริงด้วยหัวใจเปิดกว้าง จบ